การเดินทางจากกรุงเทพนะคะจะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ แล้วก็พอใกล้ๆจะถึงอาสมนะคะ ประมาณสัก สิบ กิโลเมตรเนี่ยเราจะผ่านแยก สอง แยกด้วยกัน แยกแรกจะเรียกว่าแยกซอย สิบสอง ค่ะ และอีกแยกหนึ่งก็คือแยกมะนาวหวานค่ะ สังเกตข้างทางนะคะ จะเจอการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอพัฒนานิคม ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบางจากค่ะ ถ้าเราผ่านแยกมะนาวหวานมาแล้ว เราใกล้จะถึงวัดกันแล้วค่ะ ให้มองขวามือเลยนะคะ ขับจากแยกมาประมาณสัก ห้า กิโลเมตร จะเห็นศาลาสีเหลือง นี่คือทางเข้าวัดค่ะ ให้เราเตรียมชิดขวาเพื่อเตรียมที่จะยูเทิร์น มองซ้ายมือนะคะ เราจะเจอเซเว่นค่ะ ผ่านจากเซเว่นไปเนี่ยก็จะเป็นจุดกลับรถแล้วค่ะ หลังจากยูเทิร์นแล้วให้เตรียมชิดซ้ายเลยค่ะ มองหาศาลาสีเหลืองนะคะ ศาลาที่สองที่อยู่หน้าปั๊ม คือทางเข้าของวัดเราค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งเราเห็นอาคารเปิดโล่งสีขาว เป็นอาคารที่รับซื้อมัน ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงนั้นค่ะ และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ อาสมบัณฑิตารามค่ะ ขับเข้าไปได้เลยค่ะ จอดตรงบริเวณไหนก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก สามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่มูลนิธิเลยค่ะ